สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับ พี เอฟ ก็ต้องไปแก้ไข ในการทำล้าวไก่แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยอีกวันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไอ้ตรงคาเหล็กตัวเนี้ย นะมันเชื่อมต่อกับคอนนอนของไก่ครับพอตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยลูกไก่เขาก็เดิน เขาก็เดินเลาะคอนแล้วโดดออกจากล้าวประตูไปเออออกจากล้าวไปได้นะครับผมก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าก็จะมีไก่นะครับที่นอนตรงนั้นเดินแล้วก็โดดออกมาข้างนอกได้นะครับก็จะเป็น ความวุ่นวายนะครับในตอนเย็นคือพอตอนเย็นเนี่ยเขาก็เข้าไม่ได้เพราะว่าประตูแล้วก็ บริเวณรั้วทั้งหมดมันปิดด้วยตะข่าย ตาถี่นะครับผมเขาก็เข้าร้านไม่ได้ก็ต้อง ต้อง ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการที่จะไปจับไก่เพื่อที่จะเข้า นอนข้างในอีกนะครับผมแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไก่ที่เคยนอนอยู่ข้างนอกนะครับเขาก็จะหาทางออกของเขาจนได้เพราะฉะนั้นชุดนั้นเราก็คงต้อง เอาปล่อยปล่อยไปนะครับผม แล้วก็ต้องเริ่มจากชุดใหม่นะครับที่เอาเข้าไปเลี้ยงข้างในแล้วยังไม่เคยออกมาหากินข้างนอกเนี่ยก็จะหมดปัญหาในการที่เขาจะพยายามหาทางออกมานะเพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับเป็นการความปลอดภัยที่ถ้าเกิดเขาออกมาแล้วเนี่ยอาจจะเจอหมา นะที่มาดักซุ่มนะบริเวณที่เขาไปหากินได้นะครับหรือว่าอาจจะไปเจอสัตว์มีพิษนะครับประมาณว่างูงู งูเห่านะครับงูจงอาง อ่าแล้วก็อาจจะไปเจองูเหลือมอย่างเงี้ยงูเหลือมงูหลามนะครับแล้วก็เจอตัวตะกรวด นะตัวเงินตัวทองเนี่ยอันตรายนะเพราะว่าที่ทำไมพีเอฟถึงต้องล้อมนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยพอปล่อยกว้างเนี่ย อ่าเป็นอันว่าประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าไก่พีเอฟสมบูรณ์อ้วนโครงสร้างดีเนื้อหนังดีกระดูกดีแล้วก็ เสียค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะว่าจะให้กินแต่ตอนเย็นตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะไปหากินเองนะครับคุยเขี่ยหาเศษ อ่าหนอนเศษแมลงนะครับกินปวกแล้วก็กินไส้เดือนอะไรประมาณนี้ทำให้เขาอ้วนนะครับและสมบูรณ์มากนะฮะแล้วก็มี มีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับแล้วก็มีความทนทานต่อโรคค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ ก็อย่างว่านะครับไก่ปล่อยลงไปเกือบร้อยตัวนะครับแต่พอเรามาเช็คดูจริงๆแล้วเหลือไม่ถึงสี่สิบตัว นะฮะแล้วก็บางตัวก็ ค่อนข้างที่จะป่วยผอมโทรมเพราะว่าอาจจะด้วยการหนีนู่นหนีนี่หนีจนระแวงไปหมดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้หากินอะไรมากมายนักแล้วนะครับพอเราเราก็เลยต้องตัดปัญหาตรงนั้นไปนะฮะโดยการที่เอาไก่เนี่ยเข้ามาขังข้างในทั้งหมดนะครับเอาเข้ามาอยู่ข้างในทั้งหมดแล้วทำเป็นล้าวกว้างให้เขาอยู่ข้างในเราก็เลยต้อง พยายามหาของที่มาให้เขากินตอนเช้าไม่ให้ข้าวเหมือนกันครับให้เขาพยายามไปคุ้ยเขี่ยหากินเพราะว่าพื้นที่ยังกว้างอยู่นะแล้วก็ยังยังค่อนข้างที่จะสดค่อนข้างที่จะใหม่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับพวกแมลง นะแล้วก็พวกหนอนพวกไส้เดือนมันยังมีแล้วก็พยายามเก็บ มะม่วงนะครับเข้าไปฝานแล้วก็ให้เขากินข้างในนะเพื่อลดปัญหาตรงนั้นไปนะฮะแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่ที่แม่เขาเลี้ยงเองหรือไก่ที่ขึ้นคอนนอนแล้วนอนเป็นแล้วนะครับคือพวก สามสี่ เดือนขึ้นไปเนี่ยนะหรือว่าแม่เลี้ยงเองแล้วกกอยู่กกนอนกับพื้นตอนแรกเขายังไม่เอาลูกขึ้นนอนบนคอนนะจะมีปัญหาคือหน้าฝนต่อให้ของพีเอฟเป็นพื้นปูนนะครับหรือว่าให้เอาฟางเอาแกบมาโรยก็ช่างแต่ยังนอนกับพื้นเนี่ยไก่จะเกิดปัญหาคือจะตาเจ็บได้เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับหนึ่งอากาศแปรแปรปรวนนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวฝนตกโดนละอองฝนโดนละอองน้ำตอนเช้า ที่สำคัญคือยุงนะครับยุงเนี่ยจะมากัดให้ให้กลายเป็นเจ็บเจ็บตาเจ็บอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่อ่าไม่ทนทานต่อโรคดีนักก็จะเจอฝีดาษนะครับก็อาจจะเป็นฝีดาษได้นะฮะแล้วก็จะเป็นโรคตาเจ็บ แล้วค่อนข้างที่จะมีแผลอักเสบทั่วๆไปนะครับก็พยายามหายาปฏิชีวนะนะครับยาลดเครียดยาแก้ไข้ เอามาเสริมนะครับโดยการที่เอามาผสมกับน้ำนะฮะแล้วก็ วางไว้ให้ไก่กิน ตลอดทั้งวันนะครับผมวางไว้หลายๆที่หลายๆจุดไก่เขาจะได้ไม่ต้องแย่งกันกินนะครับ แล้วก็ผสมยาค่อนข้างที่จะเกินโดสไปหน่อยอ่าเพราะว่าบางครั้งอาจจะตอนแรกถ้าเกิดยังไม่ได้อยู่ในหน้านี้อาจจะใส่เพื่อเจือจางเพื่อป้องกัน มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่แต่ช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมียุงมีนู่นมีนี่นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไก่ก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบกระทบเยอะเราก็ควรที่จะใส่ให้เกินโดสหรือว่าใส่ให้ปริมาณที่เข้มข้นนิดนึง เพื่อที่จะให้ไก่ได้รับ ยานะครับ เข้าไปช่วยในการไม่ให้เขาป่วย หรือว่าถ้าเขาป่วยแล้วก็เข้าไปช่วยในการรักษาให้มันถึงนะครับให้มันให้มันถึงใจถึงที่ถึงเต็มเต็มถึงโดสเกินโดสของเขาไปนะครับผมอ่ะ ยาบางตัวถ้าผสมน้ำหลายวันมันอาจจะ บูดอาจจะเสียอาจจะเน่าได้นะครับ แล้วก็ดูตัวที่ ใส่น้ำแล้วไม่ไม่มีอาการบูดไม่มีอาการเน่านะครับ ก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ ก็ลองเสาะแสวงหากันนะครับ เพราะว่าพี่เอฟไม่รู้ว่าแต่ละที่มียี่ห้ออะไรบ้างเหมือนกันไหมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย